ค่ะ เครื่องทองลงหินที่ถูกจัดเป็นเซตอย่างสวยงามนี้เป็นที่นิยมของชาวต่างชาติอย่างมาก โดยคุณลุงสมคิดบ้วงเงินประธานศูนย์หัตถกรรมทองลงหินชุมชนประดิษฐ์วรการ บอกว่ายอดการออเดอร์ส่วนใหญ่จะมาจากต่างประเทศ แต่หลังเกิดเหตุการณ์ตึกเวิลด์เทรดถล่มในปี 2544 ทำให้ยอดการสั่งลดลงไปกว่า80%
ส่วนมากก็จะเป็นชาวต่างชาติที่เขานิยมใช้ เพราะว่าเป็นคล้ายๆว่าวิถีชีวิตของเขาใช้อยู่แล้ว เป็น ของใช้บนโต๊ะอาหาร ซึ่งเราก็ทำมาตั้งแต่ปี 2490 นู่น ตอนก่อนเนี่ยออเดอร์มันจะเป็น 100% เต็มอะฮะ ทำกันไม่ได้หยุดได้หย่อนเลยตั้งแต่มกราเนี่ยมันจะมีออเดอร์ตลอดจนถึงธันวา เต็มปีเลยนะ แล้วก็ยังมีต่อไปเรื่อยๆ พอปี 2544 เนี่ย เวิลด์เทรดถล่มเนี่ย ออเดอร์หายไป ประมาณ 80% เราบางโรงงานถึงได้หยุด เพราะไม่มีออเดอร์ แล้วก็ทำให้กลุ่มของเราเนี่ยลดน้อยลงไปลดน้อยลงไป
จากเหตุการณ์นั้นยังส่งผลให้คนทำเครื่องทองลงหินลดลงไปด้วย ซึ่งในปัจจุบันเหลือเพียง 10 กว่าคนเท่านั้น และส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุที่ยังคงอนุรักษ์อาชีพดั้งเดิมของชุมชน โดยคุณลุงสมคิดบอกว่าได้พัฒนาสินค้าให้เข้ากับยุคสมัยมากขึ้น อย่างเช่นการทำเครื่องประดับ ควบคู่ไปกับการผลิตช้อนส้อมทองเหลืองตามออเดอร์ จึงสามารถสร้างรายได้เข้าสู่ชุมชนอย่างน้อยเป็นหลักหมื่นต่อเดือน
ส่วนใหญ่เราก็จะเป็นประเภทบนโต๊ะอาหารเป็นหลัก แล้วของชำร่วยเล็กๆน้อยๆแล้วก็ของประดับบ้าง ตอนนี้ก็ยังไม่คึกคักเท่าสมัยก่อนนะครับ เพราะว่าคนทำน้อยลง ตอนนี้นี่ก็มีปัญหาอยู่ว่าเราจะสามารถอนุรักษ์ภูมิปัญญาของท้องถิ่นเราต่อไปได้ขนาดไหน ถ้ามีออเดอร์ก็จะได้เยอะเหมือนกันนะ บางเดือนก็เป็นแสนนะ เพราะเราขายแล้วก็ส่วนหนึ่งก็มาให้คนที่กลุ่ม ส่วนหนึ่งเรา ก็ส่วนเหลือเราก็เอาไว้ในศูนย์นะ
สำหรับงานเครื่องทองลงหินแบบนี้ในปัจจุบันเป็นงานฝีมือที่ค่อนข้างหายาก เพราะเหลือแหล่งผลิตเพียง 2 ที่ในประเทศไทยเท่านั้น ดังนั้นนอกเหนือจากการปรับปรุงสินค้าให้เข้ากับยุคสมัยแล้ว คุณลุงสมคิดจึงเตรียมเปิดศูนย์การเรียนรู้ให้คนรุ่นใหม่ได้เข้ามาศึกษา เพื่อเป็นการถ่ายทอดภูมิปัญญาอาชีพให้สืบต่อไปในอนาคต กีรติศรีน้อยถ่ายภาพ ลลิตวดีตั้งสิริตระกูล โมโนทีวีนาย รายงาน